ก็แต่เนาะแต่นี่ใหญ่ดื้อป่วยนี่ป่วยแล้วเนาะแต่เย็นนี่ป่วยแล้วเนาะ บ้าตะบูตะบูลุยบูยาเด้ออีนี่ป่วยแล้วเนาะ
我说拉塞，有哈，也没说木哈，没有有不得得哈，对，แต่มึงตัวเกาะ
我们出奔ตะกอแต่คลเนาะแต่นี่ใหญ่บ้ามือข้อเทเนาะป่วยตาดื้อโอ้ป่วยเนาะตาโอ้ป่วยดื้อป่วยดูวิดีโอแต่เตี้ยไปแต่ว่าเนาะตาให้จูนกว่ามั้ง ป่วยให้ขี้กันเนาะใหญ่ดื้อว่าก็ยังไม่เลิกว่าโป้กับป่วยแล้วเนาะใหญ่เนาะแล้วว่ากันย้อนเนี่ยเนาะเออแล้วอยู่เขาดื้อจีโป้กันละมันเนาะแต่ละไงดื้ออามีดื้อโซมัวอเนาะเอ่อกว่าเนาะแต่นี่เนี่ยป่วยให้แล้วมึงหันเนี่ยป่วยให้ดอตีตูกับบ้าป่วยบุหรี่แต่เนี่ยป่ะเนาะ โอเค ก็เลยอีนักว่านะตะกอนเนาะแล้วแต่ละไงดื้อตะกอนดื้ออันนี้ตะบุรีป่วยบุเลยนะ
พี่วะ
ตะเปรี้ยวว่าแต่
ป่วย
ว่าป่วยปูมานะแต่ละไงเนาะเอากูจู เฮกวายตาที่เนาะ โอ้ยตาได้เพลยก็ไปนะ ไว้เฮกขี้กันเนาะตะกอนเนาะที่ตัวเดียวเนี่ยแกดูเฉยๆเอาเนี่ย ว้าบายตัวเฉยๆเนาะ บายบายบายลูกที่หนึ่งไปแล้วนะครับผมไม่ติดเลยนะเดี๋ยวดูลูกที่สองนะครับผม นะเออบ้าใครได้สองและเพลและไส้น่าสิ ไปปาตะก็ได้ขึ้นนกเขาช่วยได้ อยู่ละเพลที่ใบเนาะ ใบหนึ่งเพลอ่ะยาไหน อย่าสู้เฉลลูกเนาะเว้ยบาละเพลเนาะบาละเพลเลยขวขวเพิ่มมา เอากูช่วยเนาะ อย่าดูเพิ่มอย่าน้อยเลยเลยตาไปว่าเปิดเพลเลยเนี่ยบ่ อีมันก็บ้าเพลอย่าได้ เนาะมันบ้าบ้าเพลที่ว่าตัว โอ้โหอย่าใบแล้วเนาะ อย่าบ้าละเพลแล้วเลย เนาะโอ้เทียเด้อด่าด่าที่ตัวเด้ เนาะเห็นไหมเห็นไหมตัวหนึ่งแล้วนะครับผม อ่า วิสาจูตาเบลอดดูนะว่าเลยปอยขี้บ้านเนี่ยเนาะกดไลค์กดแชร์ยาเนี่ย เนาะ สักเขแล้วแน่เผื่อเลยเปียแค่นั้นจนแน่เอาคุอยู่ยาวเนาะเป็นอะไรเติมมาตัดแล้วเนาะ อย่ามามาเพราะนั่นสิเอาเนี่ย เนาะ อ่ะเฉลเพลเว้ยใบแล้วที่ตัวเด้ นี่ก็เหลือเนาะบาเมียหมอนอนหนึ่งจุดเดียวอยู่ เนาะเอ้ยยาเนี่ยบาสาบงลีบงยาเนี่ยแม่บงปีละเจยาเนี่ยที่ตัวเด้เนาะ อ่าอยู่ละเพลอ่ะ อยู่ละเพลว่าถาแค่แค่ละ เฮ้ยว่าเนี่ยมันไม่ใช่ปลาไหลแล้วมั้งเนี่ย ไส้เดือนแล้วมั้งเนี่ย ที่ตัวเด้กูว่าเด้เนี่ยฉลบงปีทละมาเกเลยนะที่ตัวเนี่ยมาพยายามไว้เนาะ เมื่อกี้ได้แล้วนะครับผมสามตัวนะ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนะครับผมตัวเล็กกระตี้นึง มาอยู่เพลอเนาะที่ตัวแต่ตะกอแต่เนาะ ตื่นเลยตะเพลอคลิปเลย ตะบ้าเนาะตะเพลอเนาะ อีมาอยากกว่าตะเพลอดิก็บ้าเลย ตาตีตูดไพ่เด้อเช่เช่เลย เออใบแล้วตะเพลอเนาะบ้าตะดูบ้าเนาะบ้าเช่เช่เลย เนาะตะกอแต่เนาะคลเนาะ วิแต่จูโดดูว่าแล้วพออยากขี่บ้านเนี่ยเนาะ กูกว่ายาอีเนาะ ขอบคุณ สำหรับคนที่ติดตามแฟนเพจของผมนะฮะ หรือทำ YouTube นะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ อ่ะตีอีกแล้วนะครับผมเนี่ยนะ แต่ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับผมแต่บุยดื้อใบแล้วเนาะแต่บ้าจะดูว่าเนาะบ้าเช่เช่แล้วเนาะ ว่าใบแล้วจะเปล่าบ้าปีปีแล้วเนาะที่ตัวเนี่ยเนาะ อ่า rồi giờ plơ đi mà mà ba ya đi qua qua đi thì tôi đây nó mà mà ba ya ô bay đó thì tôi đây nó ba ba đu ba tay ê thì tôi đây nó thấy thầu đây đi ờ ông cứ chú nó ta có đây cái lần này nó ui ta chú đó đu nha nó giờ tụ sen đây ông cây thong ya bô này lối ra này giờ khlang plo giờ khlang xong ông mà giờ clay là lê sen thôi ya bô này giờ mà clay biểu mà kể ra thìว่าgiờ mà kỳ biểu ra lại lại đã lo nó à cha cha thì tôi đây nó là thì đam mà thì ra thìว่าแต่นี่ไงตาจูเนาะ บ้ามือข้อเทบ้าบวยมืออบวยตาจูบลอเรมาได้บ้านเนาะมันมีแล้วเนาะแต่ตะบุยเด้อว่าใบแล้วเนาะ แต่บ้าด้วยว่าเนาะเช่เช่ละ อีกว่าได้เลยนี่เนาะ แต่ป่วยเพลเลยอย่างน่าบ้าละบ้าเนาะแต่ก่อนแต่เนาะ แต่จะเพลยแต่บ้าบ้าเนาะแต่ก่อนแต่เนาะ บ้าบ้า เอาตีกระดาษเลยได้เพลยเนาะอย่ากว่าเราขี้กระเตอะได้เพลยเนาะ มันก็บ้าอะไรเราขี้กระเตอะได้เพลย เนาะบ้าหน่วยบุโคบุรีเนาะ เอาแต่เพลยแต่บ้าบ้า เก็บกว่าเลยฮีเนี่ยแต่ก่อนแต่เนาะตาจูเด้อเนาะเก็บกว่าเลยฮีเนี่ยวิแล้วเนาะ ก่อนแต่เนาะแต่นี่ใหญ่ดื้อป่วยนี่ป่วยแล้วเนาะแต่อย่างนี้ป่วยแล้วเนาะ บ้าตะบูตะบูลุยบูยาเด้ออีนี่ป่วยแล้วเนาะนักควายตะกอตาเล่นเนี่ยเนาะ
ตะบู
อียตะกอตาเนี่ยเด้อนักควายเด้
ตะบูตี
นักควายเด้อีนี่ป่วยแล้วเนาะยตะกอตาเนี่ยเนาะนักควายเด้เนาะแต่นี่ใหญ่เนาะ แต่ป่วยว่าเริ่มไม่เจ็บป่วยเนี่ยเด้อกดไลค์กดแชร์ป่วยนักกี้นี่เนาะ ตะกอแต่เนาะใหญ่เด้อว่าก็ยังไม่แล้วว่าปูกับป่วยแล้วเนาะ แต่ยตะกอละไกเด้ออามีละซอมัวอ่อนแล้วเนาะ เนาะ อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะกับจีโป้กะละมังนะครับผมอันนี้ของจีโป้นะ ดูอันนี้ของ เพื่อนนะครับผมนะวันนี้ได้แค่นี้ครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย